สวัสดีครับทุกคน สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาเปิดน้ำหมักนะครับ น้ำหมัก EM นะครับ สูตรครูสะเอ็มบุญเสนานะครับ ก็ ครบกำหนด สิบห้า วันแล้วนะครับ ก็จะมาทำการเปิดนะครับ ว่าจะเป็นหรือเปล่านะครับ มาดูกันเลยนะครับ นะครับ ครบรอบ สิบห้า วันนะครับ วันที่หนึ่งนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือยางในรถนะครับ มันขาดนะครับ ถ้ารัดนานมันจะขาดนะครับ ก็เลย ครูสะเอ็มถึงให้เอาเชือกมารัดไว้เพื่อป้องกัน ยาง ที่รัดขาดนะครับ นี่นะครับ ทุกคน มาดูพร้อมกันเลยว่าจะเป็นหรือเปล่านะครับ แทนแทน ว่า ทำไมเป็นแบบนี้วะ นี่นะครับทุกคน ก็ประมาณนี้ครับ แต่ว่าหอมดีมากเลยนะครับทุกคน เราก็จะมากวนนะครับ กวนให้เข้ากันนิดหน่อยนะครับ ทีนี้สงสัยจะ เอ่อ ตอนกวนนะครับ มันไม่ เอ่อ เข้ากันดีนะครับ มันก็เลย เชื้อรามันก็เลยไม่ ไม่ขาวเท่าไหร่นะครับ ปุ๋ยไม่แตกนะครับ เป็นสีเขียวๆเลย ไม่เหมือนสีของ อ่า ครูเซเอ็มเลยนะ เป็นสีน้ำตาลนะครับ สีของน้ำ กากน้ำตาลนะครับ แต่นี่เป็นสีเขียวนะครับ หอมมากเลยนะครับทุกคน แต่ยังไงก็ ครั้งแรกครับ เดี๋ยว ไปติดตามดูตอนพ่นเลยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ ครับ ก็มาต่อกันที่การพ่นนะครับ ครับทุกคน ทำเองทุกอย่างนะครับ กว่าจะได้แต่ละอย่างนะครับไม่ง่ายเลยนะครับทุกคน ก็ทำไปครับ ดีกว่าอยู่เฉยๆนะครับทุกคนนะ ทำไปเลยครับสิ่งไหนที่ ดีนะครับ บำรุงต้นยางของเราไปเลยครับ ถ้าดีก็ดีไปนะครับไม่ดีก็ไม่เป็นไรครับ ก็ถือว่าเราก็ บำรุงเขาเต็มที่แล้วแล้วนะครับ นี่นะครับทุกคน ต้นใหญ่นะครับต้นนี้ นะครับเปียกชุ่มไปเลยหลังจากฝนตกนะครับเมื่อคืนนะครับ ต้นเปียกแล้วนะครับเราก็มาพ่นน้ำหมักนะครับนะครับทุกคน อันนี้เป็นต้นใหญ่นะครับ แกว่าถ้าต้นใหญ่เท่าไหร่ยิ่งออกเยอะนะครับ นี่แหละครับต้นใหญ่ ต้นนี้แหละครับจะออกเยอะนะครับ ถ้าต้นเล็กออกเยอะมันก็คงเป็นไปไม่ได้เหมือนที่แกว่าเลยครับ ก็อยู่ตามสรีระของต้นแต่ละต้นนะครับ แต่ละส่วนใครนะครับที่ อ่าไม่มีทุนซื้อปุ๋ยก็ทำน้ำหมักได้นะครับ ทำน้ำหมักไว้พ่นให้เขาก็ได้ครับกินทางเปลือกนะครับ นะครับต้นใหญ่นะครับ เอาให้ชุ่มไปเลยครับ เครื่องพ่นนะครับของผมมันไม่แรงนะครับก็ประมาณ สิบ สิบบาร์นะครับ พ่นได้สามเมตรนะครับไม่ถึง นะครับประมาณนี้ครับ ถ้าเป็นปั๊มรถไถนะครับก็จะแรงนะครับพวกนั้น เพราะว่า แรงเขาเยอะมากนะครับเป็นร้อยบาร์นะครับพวกนั้น ฉีดได้ไกลนะครับหลายเมตรนะครับ ฉีดแป๊บเดียวต้นเขาก็เปียกนะครับ อันนี้กว่าจะ ได้แต่ละต้นนะครับก็ใช้เวลานานนะครับ กว่าจะพ่นเสร็จนะครับ แถมพ่นคนเดียวนะครับก็ ตอนนี้เพิ่งได้สี่แถวเองนะครับ เราจะไม่พ่นหมดทั้งสวนนะครับ เราจะพ่นแค่ส่วนหนึ่งพอนะครับ ไว้ดู การ เปรียบเทียบนะครับว่า ไม่พ่นกับพ่นอันไหนจะออกดีนะครับ ครับทุกคนอันนี้ต้นตายนึ่งนะครับ เปลือกเขาก็เต็มแล้วนะครับ จะพ่นครึ่งหนึ่งก่อนนะครับ จะพ่นครึ่งสวนนะครับแค่ครึ่งสวนนะครับทุกคน เดี๋ยวจะไว้เปรียบเทียบทีหลังนะครับว่า เอ่อ เขาจะได้ผลผลิต ดีมากขนาดไหนนะครับก็ต้องมาติดตามดูนะครับ ประมาณนี้นะครับทุกคน ดูครับเหมือนพ่น แลกเกอร์เลยนะครับทุกคนนะ หน้า ใสแดงเลยนะครับ ดูครับ หมดครับ ถังหนึ่งได้ แถวหนึ่งนะครับ ปิดนะครับปิดเครื่อง นี่นะครับ หลังจากการพ่นนะครับก็ชุ่ม ชุ่มฉ่ำดีนะครับทุกคนนี่ครับเปลือกยาง ก็จะ ประมาณนี้ครับ นี่ครับถ้าเปียกก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ฝนตกนะครับเมื่อคืนนะครับ ก็มีน้ำนะครับ เต็มถ้วยนะครับ นี่คือสวน เอ ที เอ็ม นะครับก็ มาบำรุง ต้นให้เขานะครับ โดยการพ่นน้ำหมักสูตรครูเซมนะครับ น้ำหมัก EM นะครับสูตรครูเซมบุญเสนานะครับ ก็ไม่ได้มาขาย โปรโมท สินค้าของเกนะครับ ก็ นี้ก็มา บำรุงนะครับเพื่อ ต้นยางของเรานะครับ ไม่มีอะไรแอบแฝงนะครับก็ มาดูแลรักษาต้นยางของเรานะครับว่าจะ เขาจะให้ผลผลิต เยอะขนาดไหนนะครับ ต้องมารอติดตามชมดูนะครับ นะครับต้นตายหนึ่งก็เยอะนะครับเปลือกแตกนะครับ สวนก็มีประมาณ ตอนปลูกนะครับประมาณ หนึ่งพัน ต้นนะครับตายไปด้วยตั้งแต่เล็กนะครับ แล้วก็ต้นใหญ่ก็ แบบนี้นะครับ ต้นใหญ่ขนาดนี้แล้วก็ยืนต้นตายก็มีนะครับประมาณ ห้าหก ต้นนะครับ ต้นที่กรีดได้จริงๆก็ประมาณ เจ็ดร้อยกว่าต้นนะครับ เพราะว่ามันตายนึ่งนะครับ นี่ครับ ฝั่งนั้นยังไม่พ่นนะครับแต่ต้นยังเปียกอยู่นะครับเพราะว่าฝนตกนะครับ เป็นการที่ดีเลยนะครับ เพราะเราจะมาพ่นน้ำหมักนะครับ มันจะได้อ่า กินปุ๋ย น้ำหมักของเราได้เต็มที่นะครับ เปลือกเขาก็จะ นิ่มนะครับ ประมาณนี้ครับทุกคน ครับ สวนผมก็จะ เขียวนะครับ เขียวทั้งใบนะครับเขียวทั้งหญ้านะครับ นี่นะครับ ใครที่มองว่ารกก็ไม่เป็นไรครับสำหรับผมแล้ว มีหญ้าแบบนี้ดู สดชื่นดีนะครับเพราะว่า มองไปตรงไหนก็เขียวขจีนะครับ เราก็เอ่อเราก็แค่ ตัด หญ้าตรงทางที่เราเดินนะครับ ตรง นี้ครับ ทางที่เราเดินกีบนี่นะครับก็ตัด เพื่อไม่ให้สะดุดนะครับ ส่วนร่องกลางครับตรงกลางเราก็ปล่อยไว้นะครับ ให้หญ้ามันปกคลุมดินนะครับ ดินดีนะครับหญ้าก็ดีนะครับ อะไรก็ดีนะครับต้นก็ดีนะครับ ยางก็ออกดีนะครับก็ประมาณนี้ครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อไปนะครับ ครับก็ขอบคุณมากครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ